มีหลายท่านถามหานะคะยูคา มาแล้วนะจ๊ะ สายพันธุ์ที่คัดเลือกมาแล้วนะคะ ว่าดีสุดเลยจ้ะ ลำต้นตรงโตเร็วนะคะ รับประกันเลยค่ะ3 ปีตัดนะคะ รุ่นนี้นะคะ เนี่ยละจ้ะ สวยๆ ดูว่าโตขนาดไหนนะคะ ดูแบบนี้เลยจ้ะ นี่แหละค่ะ สายพันธุ์นี้รับรองเลยค่ะ โตเร็วมาก มีหลายท่านถามหานะคะยูคา มาแล้วนะจ๊ะ สายพันธุ์ที่คัดเลือกมาแล้วนะคะ ว่าดีสุดเลยจ้ะ ลำต้นตรงโตเร็วนะคะ รับประกันเลยค่ะ3 ปีตัดนะคะ รุ่นนี้นะคะ